สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ำคืนของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันนี้ทุ่มกว่าแล้วเนาะทุ่มครึ่งเกือบจะสองทุ่มแล้ว น้องคำแพงยังไม่นอนเลยทำอะไรอยู่จ้าน้องคำแพง
ไม่กิน
หึ
แม่บอกว่าไปกินอะไร
เอ้าแม่บอกว่าไปกินอะไรนะคะ
แม่ถามหน่อย
จะไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้
ไปยังไงหยุดทำไมเป็นมาขายทำไม
<laughs> หยุดเดี๋ยวนี้
ขายทำไม
<laughs> ถ่ายคนหล่อให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ไม่หรอ
เอาสวัสดีครับดูอ่ะแสดงท่าหน่อยสิ เหมือนที่ลง Facebook หน่อยสิทำยังไงนะฝากเอฟ
ลงอะไรอ่ะ
ซี กดไลค์กดแชร์
ลงคลิปของใคร
อ่าของอาจารย์ไสว
สมัยละ
ใช่ เลขติดสามตัวงวดที่แล้ว ก็มาด้วยกันบนล่างเลย เจ็ดแปดเก้าเนาะจับ
แพงเต้นให้แม่ดูดิ
โค้งสุดท้ายอาจารย์จับอาจารย์ไสวก็จับคู่ให้เข้าบนล่างเหมือนกัน
เอ็นดูนุ่น เอ็นดูหน่อยเร็วเอ็นดูหน่อยเร็วลุกขึ้นเต้น
เดี๋ยวจะขอเลขอันพี่ตายมาลงคู่กับของเพิ่นน้ำเด้อ
ได้เลย
เดี๋ยวเขียนไว้นั่นแล้วแม่นบ่
เขียนไว้แล้ว
โอเค ขอบคุณหลาย ๆครับ
แม่
อย่าลืม
สิไปสาย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทุ่งนา
เอาไม่ต้องไปทุ่งนาไม่ต้อง ให้พ่อเอาไฟไปแขวนไว้ก่อน
แข่งกันเฉยๆเดี๋ยวพ่อก็มาดิ
เดี๋ยวพ่อก็มาไปแป๊บเดียวเอาไฟไป
เดี๋ยวเขาขโมยปลาเอา
เขาจะขโมยปลาเรา
เขาขโมยปลาเอานะ
ดูมาดูอะไร ดูพ่อเหรอ หล่อไหมหล่อไหม <laughs> หล่อบ่
มันหล่ออยู่แล้ว อืม
<laughs> ขี่โพใหญ่ออกใหญ่ออก
อ้าว
อาเซียอาเซียอาเซียคำแพงเรียกอาเซียดิ
ไอเสีย
อาเซียพระหัตถ์
มันดีเว้ย
ไอเสียมาหัด
ไปพุ่นอยู่พุ่นกับพ่อแม่
มาหาพ่อเนี่ย
ไอเสียมาหัด
จะถ่ายคลิปหนู อาอาเซียพระหัตถ์
อุ้มหน่อย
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 ขี่หลัง
อาคำแพง
อืมแม่เนี่ย
ร้องเพลงให้ เอฟ ซี
เออร้องเพลงหน่อยสิ
น้องคำแพงฟังหน่อยสิ
เดี๋ยวมาดูก่อนร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนเร็ว
อันดูหนูหน่อยเร็ว
ร้องเพลงก่อน
มา
แม่
เร็ว
ขี่เขา
ร้องร้องร้องเพลงก่อนเร็ว
อ่ะทำไมใส่เสื้อสวยจังเลยอ่ะ
ร้องเพลงให้เอฟ
อ่ะยืนดูสิ
ซีฟังก่อนเนี่ย
โชว์เสื้อหน่อยหน่อยสิโชว์เสื้อสวยๆดิตัวอะไรนั่นน่ะ
ตัวแมว
ตัวแมวเหมือนใครวะ
แม่
โอ้ตัวแมวเหมือนหนูอ่ะเอ็นดูหนูหน่อยให้ให้เอฟ
เต้นหน่อยเร็ว
ซีฟังหน่อย
อันดูดู
อ่ะมายืนตรงนี้เต้นด้วยทำสวยๆเหมือนแม่
เต้นเต้นยืนนี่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 เร็วมา
แม่พาหนูทำไงอ่ะ
ยืนนี่มา ดูดูหน่อยเร็วลุกขึ้น
เต้นด้วย
ลุกขึ้น
อันดูเฉยๆ
เอ็นดูเฉยๆนี่ค่ะเบิ่งอัน
ที่ชาร์จแบตล่ะ
ของกินคำแพงค่ะ ทั้ง เค เอฟ ซี ทั้งขนมทั้งส้ม ทั้งนม นม
ตก
เห็นหมู่เฮ็ดก็ไปมาเฮ็ดนำเขา ขวดนมค่ะ เห็นหมู่กินก็อยากเอามากินนำเขา แต่บ่กินดอกค่ะ
ก็
เพิ่นเฮ็ดเล่นซื่อๆ
อ่ะ มาแล้วเห็นไหมนะ
เอา
ไฟมาแล้ว
หลอดไฟจะเอาไปใส่ทุ่งนา ให้พ่อไปใส่ทุ่งนาไปลูกไป
ไฟมาแล้ว
นี่เนาะ
ไปกับพ่อต่อ
คลิปนี้
ไปเราไปกับพ่อไป
ห้ามพลาดนะคะแม่น้องคำแพงจะ
ไม่หนูถือเอง
นำเสนอแนวทาง
ไม่หนูถือ
มันจะตกแตกนะลูก
รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก
ไป
พฤศจิกายน สองห้าหกแปดของอาจารย์ไสวให้น้องงวดที่แล้วเข้า
ลุกขึ้น ลูกเปิดลูกเปิดเปิดตา
ไม่หนูไม่
อ่า แปดเจ็ด ล่างตรงๆ และ
อืม
แปดเก้าเก้าแปดบนทั้งบนและล่างนะคะ ของอาจารย์ไสว งวดนี้มาตามต่อกันนะคะ ยิ้มอะไรล่ะคำแพง จะไปกับพ่อบ่หืม
กับพ่อเหรอ
แม่แม่ไปไหม
แม่ไม่ไป แม่จะทำคลิปอยู่บ้าน ไปหนูไปแป๊บเดียวก็มาแล้ว ไปกับพ่อก็ได้
พ่อเอาไฟฉาย
แม่บอกว่าไปกินอะไร
ไปกินอะไร ไปกินข้าว
พ่อเอาไฟฉายหน่อยนะ
กินข้าวที่ไหน
ที่ เซเว่น
เซเว่น
จ้า
อีเลเว่นเหรอ
เซเว่นอีเลฟเว่นเหรอ
เซเว่นอีเลเว่นเหรอ
จ้าเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละอ่ะไปแล้วค่ะ คุณพหัส
ถ้าหัดกับลูกสาว
ไป โอ้ยคุณพหัสกับลูกสาว ลูกสาวชื่ออะไรนะคะ
ลูกสาวชื่อมหัด
เอาลูกสาวชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิงพิมพ์หายางที่
ชื่อเด็กหญิงพิมพศรผ่องแผ้ว โอ้ เอาปิดประตูให้ด้วย โอเคค่ะ นี่เนาะ น้องคำแพงกับพี่พหัสเพิ่นเอาไฟไปแขวนที่ สระนะคะ เอามาชาร์จแบตนะคะ นะบ้านกะ เพิ่นเล่นน้ำมูเพิ่นสะเต็มอยู่ค่ะ อ่ะเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์ไสวแล้วก็แม่เพนจะแถมของอ ลับแลหรือว่าพี่ต่ายพี่ต่ายอลับแลเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นลงช่องพี่ประหัสแล้วล่ะแต่ว่าแม่น้องคำแพงก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพงได้เห็นนำกันคือเก่าเนาะค่ะก็เลยจะเอามาแถมให้ในคลิปนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะเลขลับวงในของอลับแลนะคะ บนล่างกลับด้วยเนาะ ไฮมาเท่าไหร่ไฮมาเจ็ดงวดเข้าสอเออเข้าหกงวดนะคะเนาะทั้ง บางเทื่อก็เข้าบนแน่บางเทื่อก็เข้าล่างแน่นะคะ เอฟ ซี สี่คู่กับด้วยบนล่างนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าที่เก้าแปดนะคะเนาะเก้าแปดบนขึ้นบนเนาะงวดก่อนหกหนึ่งลงล่างนะคะงวดนี้ได้มาแล้วเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลสี่คู่บนล่างกลับด้วยก็คือศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนั่นเองนะคะสี่คู่มีตัวใดที่ เอฟ ซี ทั้งช่องชอบบอมักบอกะอย่าลืมเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ แม่เพนหูน้ำเนแม่เพนก็อยากถือคือกันเด้เนาะซื้อเลขงวดใดงวดนั้นก็บ่ถือจักเทื่อนะคะ เอฟ ซี เนาะ สุยหน้าสุยหลังอยู่นะคะคือเลขลาวเมื่อวานนี่เด้ว่าจะซื้อสองศูนย์อยู่ เจ้าของว่าถ้าสองมามันเหลือแค่สองศูนย์แล้วจะมางวดนี้ว่าซั่นเว้าซื่อๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ปัดซื้อมาพุ่นไปซื้อยายตัวอื่นพุ่นน่ะแป๊ดเงิดหลายเนาะคือของอาจารย์ไสวนั่งเบิ่งพิจารณาบักโดนๆได้ว่าจะซื้อของอาจารย์ไสวนั่นล่ะเลขลาวเมื่อวานนี้ เอาไปเอามาเปลี่ยนใจจ้อยไปซื้อของไปซื้อทางอื่นพุ่นหลายสำนักหลายอาจารย์หลายก็ได้บ่ตัดสินใจซื้อของอาจารย์ไสวจ้อยนะคะ เอฟ ซี สุดท้ายเลขออกมาของอาจารย์ไสวลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะ โอ้ยอยากจะตายเด้ว่าอยากจะบ้าตายเด้เนาะตัดสินใจผิดอ่ะมาแล้วเลขติดของอาจารย์ไสวเนาะเนี่ยเดี๋ยวไม่เพิ่นเอาอันตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งเด้อจ้ะเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดวิ่งลูดเออบ่แม่นวิ่งลูดเลขติดสามตัวนี้เนาะหรือว่าผู้ใดที่ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ให้มานี่ค่ะเอาแม่เพ่นเขียนผิดตัวนี้เอาบ่ผิดดอกเนาะแม่นบ่บ่ผิดเนาะบ่ผิดค่ะ เอฟ ซี มีเจ็ดแปดเก้านะคะตัวประกบให้มาหกห้าศูนย์นะคะจับคู่เต็มสูตรเนาะเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แปดหกแปดห้าแปดศูนย์เก้าหกเก้าห้าเก้าศูนย์นะคะให้ระมัดระวังเลขอ่าติดสามตัวนี้ชอบมาด้วยกันเนาะแล้วก็ตัวประกบเด่นตัวไหนเดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจารย์ว่าจะจับคู่ให้อีกครั้งนะคะเนาะเดี๋ยวไม่ขึ้นหาตัวเลขแนวทางตัวเก่างวดเก่าของอาจารย์ไสวให้ก่อนเด้ออ่ะเดี๋ยวอันนี้จะเป็นงวดเก่านะคะ เอฟ ซี เนาะอันนี้เป็นงวดเก่าเด้อจ้ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดอาจารย์ไสวให้วิ่งเอ่อให้เลขติดสามตัวมาบนล่างเนาะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดค่ะเอ่อเจ็ดแปดเก้าเนาะนี่ค่ะเลขตัวประกบงวดที่แล้วบอมาเลยเนาะค่ะสองสามสี่ห้าแต่ว่าเลขติดสามตัวมาน้ำกันทั้งบนและล่างนะคะนี่ค่ะมาหมดเลยเนาะส่วนโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายของอาจารย์ไสวนี่ค่ะเพิ่นให้แม่น้องคำแพงมากค่ะเพิ่นก็ยุ่งยุ่งน้ำงานอันพี่ชายเพิ่นนำนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาให้แม่น้องคำแพงมือตอนเช้าเลขออกนะคะก่อนมือเลขออกเนาะมือนึงนะคะนี่ค่ะเพิ่นก็จับคู่มาให้สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสามแปดสามเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้า เพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดแปดนะคะ กับสองเจ็ดสามเจ็ดเลขออกแปดเจ็ดล่าง แล้วก็มาเพิ่มเติมแปดเก้าเก้าแปดบนเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้เลขติดอาจารย์ไสวให้เจ็ดแปดเก้าตัวประกบมีหกห้าศูนย์จับคู่เต็มชุดให้เจ็ดหก แปดหกเก้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นั่นเองค่ะเนาะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวประกบถ้าผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆเด็ดๆก็ให้เอามาจับใส่เด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะ มีเจ็ดแปดเก้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเลขลับวงในของ
เดี๋ยวรอแม่หลังแม่ทำงาน
อลับแลเนาะ
คนแม่
โอ้ย
นี่ค่ะ มาแล้วบอลูก
แม่ทำงานอยู่ไม่ควร
อ่าแคปหน้าจอเด้อจ้ะผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนแนวทางกันใต้คลิปได้นะคะ
กำลัง
อ่ะมาแล้วบอลูก เห็นอะไรไหมไปทุ่งนาน่ะ
ไม่ได้เห็นอะไร เห็นแต่ดอกไม้
เห็นทุกคนว่าตัวเห็นผี
<laughs> ฮะ คำแพงเห็นอะไรนะ
เห็นผี
เห็นผีอะไร เป็นยังไงผี
ผีเรา
<laughs> ผีอย่างนั้นเหรอเอออาสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วย
มาก่อนเนาะ
บ๊ายบา
ฝาก เอฟ ซีกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วย
ย ขอให้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆ ปังๆ นะคะ
ขอให้ รวยๆปังๆนะคะ
จ้า โอเคค่ะ